ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเซนเตอร์แบ็กแมนยูเปรียบเทียบสถิติเลนี่โยโร่กับ 4 กองหลังผีแดง หลังจากเลนี่โยโร่ย้ายมาเป็นสมาชิกใหม่ของแมนยูเรียบร้อยแล้วแน่นอนว่านักเตะคงต้องถูกนำไปเปรียบเทียบกับผู้เล่นกองหลังคนอื่นๆที่อยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะนี่คือตำแหน่งที่ผีแดงต้องการอย่างมากกองหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัยเพียง 18 ปีเคยตกเป็นข่าวกับทั้งเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลมาแล้วแต่กลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สวมบทตาอยู่คว้านักเตะไปครอบครองและทำให้เขากลายเป็นสมาชิกใหม่รายที่ 2 ของทีมในซัมเมอร์นี้ถัดจากโจชัว เซิร์กเซ่หัวหอกดาวโรจน์ชาวดัตช์แน่นอนว่าโยโร่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่น่าจับตามองอย่างมากและลงเล่นในเกมลีกเอิงถึง 32 แมตช์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานั่นแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นผู้เล่นตัวหลักที่ลีลขาดไม่ได้เลย ด้วยส่วนสูง 6 ฟุต 3 นิ้วหรือประมาณ 190 เซนติเมตรเหมาะอย่างยิ่งที่จะได้เป็นทายาทสืบทอดตำแหน่งของราฟาเอล วารานตำนานแนวรับทีมชาติฝรั่งเศสที่โบกมือลาสโมสรไปเรียบร้อยแล้วการมาของโยโร่ทำให้เกิดการนำไปเปรียบเทียบระหว่างเซนเตอร์แบ็กชุดปัจจุบันของเรดเดวิลและนั่นจะเป็นข้อมูลสำคัญสำหรับเอริค เทน ฮากในการวิเคราะห์เพื่อเลือกใครที่ควรจะยืนเป็นเสาหลักเกมรับของทีมในฤดูกาล 2024-2025 ตามข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์สถิติลูกหนังเจ้าดัง scoreca.com สถิติต่างๆของโยโร่กับกองหลังคนอื่นๆของแมนยูน่าจะทำให้เขามีโอกาสสูงมากๆที่จะได้จับคู่กับลีซานโด มาร์ติเนส หากเทียบกับจุดเด่นในเรื่องอัตราการผ่านบอลแม่นยำของทั้งสองคนสูสีกันมาโดยกองหลังชาวฝรั่งเศสมีอัตราอยู่ที่ 92.16% ส่วนมาร์ติเนสอยู่ที่ 92.99% แต่โยโรจะผ่านบอลขึ้นหน้ามากกว่าแนวรับทีมชาติอาร์เจนตินา กระนั้นแฮร์รี่แม็กควายเหนือกว่าโยโรในเรื่องการดวลกลางอากาศสำเร็จแต่สำหรับเรื่องอื่นๆปราการหลังทีมชาติอังกฤษด้อยกว่าหลายขุม ขณะที่วิกเตอร์ลินเดเลิฟกับจอห์นนี่อีแวนสถิติต่างๆเป็นรองเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสทุกด้าน เทียบสถิติโยโรปะทะแนวรับแมนยูอ้างอิงจาก scoreca.com สถิติเลนี่โยโร 18 ปี ลิซโดมาร์ติเนส 26 ปี แฮร์รี่แม็กควาย 31 ปี วิกเตอร์ลินเดเลิฟ 30 ปี จอห์นนี่อีแวน 36 ปี ส่วนสูงเลนี่โยโร 190 เซนติเมตร ลิซโดมาร์ติเนส 175 แฮร์รี่แม็กควาย 194 วิกเตอร์ลินเดเลิฟ 187 จอห์นนี่อีแวน 188 เกมซีซั่นก่อนเลนี่โยโร 32 ลิซโดมาร์ติเนส 11 แฮร์รี่แม็กควาย 22 วิกเตอร์ลินเดเลิฟ 19 จอห์นนี่อีแวน 23 หน้าที่ในสนาม เลนี่โยโร 2,672 ลิซโดมาร์ติเนส 648 แฮร์รี่แม็กควาย 1,650 วิกเตอร์ลินเลิฟ 1,332 จอห์นนี่อีแวน 1,396 อัตราการผ่านบอลแม่นยำ เลนี่โยโร 92.16% ลิซโดมาร์ติเนส 92.99% แฮร์รี่แม็กควาย 83.39% วิกเตอร์ลินเลิฟ 89.5% จอห์นนี่แวน 89% ผ่านบอลขึ้นหน้าเลนี่ โยโร่ 519 ลิสโดมาติเนส 129 แฮร์รี่ แม็กควาย 429 วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ 267 จอห์นนี่ อีแวน 278 ดวลชนะกลางอากาศเลนี่ โยโร่ 46 ลิสโดมาติเนส 4 แฮร์รี่ แม็กควาย 69 วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ 17 จอห์นนี่ อีแวน 36 ดวลกลางอากาศสำเร็จ เลนี่ โยโร่ 64.76% ลิสโดมาติเนส 44.44% แฮร์รี่ แม็กควาย 78.41% วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ 39.53% จอห์นนี่ อีแวน 33.67% ดวลชนะบนพื้นเลนี่ โยโร่ 58 ลิสโดมาติเนส 17 แฮร์รี่ แม็กควาย 34 วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ 18 จอห์นนี่ อีแวน 39 เคลียร์บอล เลนี่ โยโร่ 97 ลิสโดมาติเนส 23 แฮร์รี่ แม็กควาย 83 วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ 38 จอห์นนี่ อีแวน 74 สกัดบอลเลนี่ โยโร่ 36 ลิสโดมาติเนส 5 แฮร์รี่ แม็กควาย 25 วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ 12 จอห์นนี่ อีแวน 23 แย่งบอลคืน เลนี่ โยโร่ 124 ลิสโดมาติเนส 33 แฮร์รี่ แม็กควาย 78 วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ 75 จอห์นนี่ อีแวน 70 หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ